คือผมเรียนมาทางบัญชี แล้วก็ทำงานแบงค์ แล้วช่วงอยู่แบงค์นะ เป็นช่วงสิบสี่ตุลา คือ ประชาชนนักศึกษาเก็บกดเพราะถูกปกครองด้วย ทหารไม่ใช่ทหารที่ดีด้วย ทหารที่มีผลประโยชน์มากมายนะ เข้ามาก็แจกจ่ายตำแหน่งรัฐมนตรีกันรัฐวิสาหกิจเกือบทุกแห่งทหารคุมทั้งนั้น แล้วก็กินกันใช้เงินกันให้ลุยชี้แฉก มันจนกระทั่งเกิด ถึงจุดอิ่มตัวถึงจุดทนกันไม่ได้แล้วก็เกิดขบวนการนิสิตนักศึกษาออกมา มาชุมนุมเดินขบวนขับไล่รัฐบาลอะไร นะจนเกิดเหตุการณ์สิบสี่ตุลา ตอนนั้นผมทำงานแบงก์อยู่ ก็เกิดอารมณ์ร่วม นะ พอดี พรรคพวกที่ทำหนังสือพิมพ์ ถามว่าเขียนการ์ตูนไหวไหมการ์ตูนการเมือง บอกไม่รู้ขอลองได้ไหมก็เลยเขียนการ์ตูนไปลองไป ชิ้นแรกไปให้บกก็ให้ดู ก็บอกเขียนประจำเลยตอนทำงานแบงก์อยู่ ก็เหยียบเรือสองแคมมา เขียนการ์ตูนหนังสือพิมพ์ด้วย ทำงานแบงก์ไปด้วยช่วงนั้นเป็นชีวิตที่สนุกมากครับเพราะว่า ความที่เราสนใจการเมืองและติดตามข่าวตลอด มันมีที่ระบาย นะคือเขียนการ์ตูนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เขียนให้คนอ่านอ่านหรอกเขียนเพื่อระบาย ความคิดของเรา